เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมพลบดีหนึ่ง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ นายปริวัติวรรณกลาง อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เป็นประธานในการประชุมการจัดทำร่างประกาศสภา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เรื่อง หลักเกณฑ์การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาทางการกีฬาสำหรับบุคคลซึ่งมีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับปริญญาตรี และจัดทำคู่มือการแต่งตั้งอาจารย์พิเศษ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำการศึกษาและส่งเสริมสนับสนุน การจัดการศึกษาทางการกีฬาสำหรับบุคคลซึ่งมีความบกพร่องทางร่างกาย และมอบหมายให้จัดทำคู่มือการแต่งตั้งอาจารย์พิเศษ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การดำเนินงานการแต่งตั้งอาจารย์พิเศษของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
สถาบันอันยิ่งใหญ่ ที่ภาคภูมิใจของพวกเราแสนนาน เหลืองราชพฤกษ์รวมใจสมัครสมานพัฒนาการ